ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมกันถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะพุทธธรรมสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรมนราภิรมย์ ขอกราบบังคมทูลถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นพระมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ตลอดพระชนชีพแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายและพระราชหฤทัย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เคียงคู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อความผาสุกแก่ปวงชนชาวไทย ทรงอุปถัมภ์และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ให้คงอยู่สืบไป โดยเฉพาะการก่อตั้ง มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันเปี่ยมคุณูปการทั้งในการสร้างรายได้ที่มั่นคงแก่ราษฎร และเป็นการฟื้นฟูงานศิลปกรรมอันเป็นมรดกทางภูมิปัญญาไทย ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดิน ผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาธรรม ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละและความมุ่งมั่น เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยแท้ พระมหากรุณาธิคุณนั้น ล้วนประจักษ์อยู่ในดวงใจของปวงชนชาวไทยตลอดมา ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในวาระอันเศร้าสลดแห่งการเสด็จสวรรคต ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมจิตแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และจะสืบสานพระราชปณิธานอันทรงคุณค่า ให้ยั่งยืนตราบนิจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะพุทธธรรมสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรมนราภิรมย์ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม แสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยการยืนสงบนิ่งพร้อมกัน จากนี้ ขอทุกท่านทำความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพร้อมเพรียงกัน